ไปติดตามสถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ถึงแม้ว่าที่นั่นยังคงพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมพร้อมการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ภายใต้การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะ ไปติดตามได้จากคุณสรายุทธ อาศรีรายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ที่ขอนแก่นนะครับยังคงงดไม่ให้มีการสาดน้ำแต่จะเน้นไปที่การรักษาประเพณีให้คงอยู่ โดยเทศบาลนครขอนแก่นถือเป็นแม่งานใหญ่ในการจัดงานสุดยอดสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวการจัดงานจะอยู่ภายใต้แนวคิดสงกรานต์นฤมิตเสริมจิตสร้างบุญระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2565 สถานที่จัดงานกำหนดไว้ที่บริเวณศาลหลักเมืองและตามวัดต่างๆในพื้นที่ 95 ชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นทางการจัดงานนะครับจะงดเล่นสาดน้ำแต่จะเน้นไปที่งานประเพณีก็จะมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์กิจกรรมตบประทายการขนทรายเข้าวัดพิธีขอพรผู้สูงอายุส่งน้ำพระพุทธรูปทั้งนี้เพื่อเปลี่ยนไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นยังคงพบผู้ติดเชื้อเฉลี่ยวันละ 400 ถึง 500 ราย และนี่คือสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ